สำหรับทริปนกขมิ้นทัวร์ของนายกยิ่งลักษณ์กับรัฐบาลนะครับก็ไปที่บุรีรัมย์กับมหาสารคามก็สิ้นสุดลงแล้วนะครับไปบุรีรัมย์ไปมหาสารคามแล้วตอนที่ไปมหาสารคามนั้นท่านนายกก็
ครับ
บอกนะครับตอนบ่ายๆได้มีการสรุปผลการประชุมยุทธศาสตร์จังหวัดและการลงพื้นที่2จังหวัดนะครับโดยนายกอธิบายยุทธศาสตร์เป็นรายจังหวัดในแต่ละด้านทั้งการเกษตรการศึกษาด้านการพลังงานด้านสาธารณูปโภคและบอกตอนหนึ่งนะครับบอกว่าต้องการให้สถาบันการศึกษาของมหาวิทยาลัยและเทคนิคในจังหวัดมหาสารคามซึ่งผลิตเป็นแหล่งผลิตบัณฑิตให้กับจังหวัดอื่นๆนะในการเป็นฮับของการศึกษา รวมทั้งเป็น medical hub หรือว่าเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์ด้วยนะฮะอยากให้ที่มหาสารคามเป็นอย่างนั้นนะฮะ
อืม
ที่มหาสารคามเนี่ยนายกก็ไปที่วัดพุทธมงคลตำบลคันธานราบอำเภอกันทรวิชัย ที่มหาสารคามนะครับนายกก็เข้าไปนมัสการ ท่านเจ้าอาวาสวัดพุทธมงคลนะครับพระครูอนุรักษ์ ขณะที่เจ้าอาวาสก็ให้พรนายกนะครับขอให้นายกคิดอะไรให้สมความปรารถนาประชาชนให้กำลังใจอยู่ขอให้เป็นนายกไป16 ปี และขอให้ happy happy นะฮะนี่นะฮะ
ใครนะท่านเจ้าอาวาส
หลวงพ่อพูดเลยท่านเจ้าอาวาสบอกเลยนะฮะ ขอให้ เจริญพรท่านนายกเป็นไปเป็นนายกเป็น16 ปี
โอ
แล้วก็ขอให้
้
happy happy นะฮะ happy happy เลยนะ
พี่เลย
ใช่ไม่ได้ใช้บอกไม่ได้บอกขอให้มีความสุขขอให้ happy happy เพราะท่านพันตำรวจโททักษิณเคยมาที่วัดนี้จึงถือว่าท่านเดินตามรอยนะครับนี่ฮะและพระครูก็มอบพระพุทธรูปพระประธานกันทรวิชัยนะครับ
อืม
พร้อมกรอบรูปให้กับนายกกราบไหว้เพื่อเป็นสิริมงคล
อืม
เอาละจากนี้ไปนายกก็ สบายละนะฮะ16 ปี เป็นผู้นำหญิงไปอีกยาวโลดเลย16 ปีนี่โอ้โหตอนนั้น ผมคง เลิกจัดรายการแล้วล่ะ
คือท่านให้พรให้นายก happy happy โอเคแต่ท่านให้พรนายกเป็นนายกถึง16 ปีเนี่ย ท่านเจ้าอาวาสต้องดูข่าวบ้างนะฮะ
ทำไมฮะ ทำไมฮะ
ต้องดูข่าวบ้างต้องถามประชาชนบ้าง ไม่ใช่ให้โอ้โหให้พรส่งไปแบบนี้16 ปี แหม
หรือนายกจะสะอึกไหมอุ้ย16 ปีเลยเหรออุ้ยแค่2ปีนี่ก็ เครียดจะแย่อยู่แล้ว
ใช่
ให้16 ปีเลยเหรอ
หรือก่อนจะให้พรเนี่ยถามนายกดูหรือยังว่าอยากอยู่ถึง16
ว่า
ปีไหม
และอยากได้พรนี้ไหม โอ้โห16 ปีนี่แบบเป็น โอ้โหเ
กี่สมัยอ่ะ
ป็นป้าเลยอ่ะ
4 สมัยเลย
ป้ายิ่งลักษณ์เลยอ่ะ โอ้โหนี่นะฮะ
นี่ท่านเจ้าอาวาสถามคนอื่นก่อนนะ นี่นะฮะ อันไหนเมื่อสักครู่นี้ นายกรัฐมนตรีมีการพูดถึงเรื่องข้าวเรื่องพัฒนาพันธุ์ข้าวเนี่ยนะฮะแต่ก่อนจะไปถึงตรงจุดนั้นเนี่ยนะฮะ
ครับ อืม
นายกรัฐมนตรีก็ ต้องลงมาดูเกี่ยวกับปัญหาโครงการรับจำนำข้าวในกระบวนการอื่นๆด้วยนะฮะก่อนที่จะไปพูดถึงการเพาะพันธุ์ข้าวนะฮะ
ครับ
กับกรณีที่ทาง คุณวิชามหาคุณกรรมการปปช.ที่ได้มีการพูดเอาไว้ตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนหน้านี้
ครับ
นะครับว่าไปสำรวจดูแล้วเนี่ยโครงการรับจำนำข้าวมันมีอะไรพิกลพิกลอยู่นะฮะมันมีเช็คเนี่ยหลายใบเหลือเกินเป็นพันๆใบ
อืม อืม
นะแล้วบางทีตีเช็คเนี่ยนะฮะ ครั้งหนึ่งเนี่ย 80,000 บาทก็มี คนก็สงสัยกันว่าเอ๊ะการซื้อขายข้าวแบบ G2G หรือว่ารัฐต่อรัฐเนี่ยทำไมมันจุ๋มจิ๋มถึงขนาดตีเช็คแค่ 80,000 บาท และหลังจากนั้นผมจำได้มีโฆษกของกระทรวงพาณิชย์ออกมาบอกว่าอ๋อมันเป็นล็อตมันเป็นล็อตไอ้ 80,000 เนี่ยมันอาจจะเป็นการขนส่งล็อตสุดท้าย
เออ
ซึ่งเหลือเพียงแค่ไม่กี่ตัน
เออ
นะฮะคือไม่เต็มคันรถแบบใช้ภาษาง่ายๆมันก็เลยตีเช็คแบบ
ใช่ฮะ ใช่ฮะ
80,000 บาทไปวันนี้ใน Facebook ของอดีตรัฐมนตรีคลังในรัฐบาลชุดนี้นะฮะคุณธีรชัยภูวนาถนรานุบาลนะครับ ก็ โพสต์เรื่องนี้แล้วก็ขึ้นหัวข้อว่าทำไมขายข้าวแบบ G2G มีการจ่ายเงินเพียงครั้งละ 80,000 บาทนะฮะ แล้วท่านก็อธิบายให้ฟังนะครับว่าตามระเบียบราชการของกระทรวงการคลังนะครับการขายของที่เป็นของรัฐปกติต้องใช้วิธีการประมูลก็คือกำหนดให้ผู้ที่สนใจซื้อต้องแข่งราคากันเพื่อให้รัฐขาย ในราคาที่สูงที่สุดแต่กรณีที่รัฐบาลขายข้าวให้แก่รัฐบาลต่างชาติเขายกเว้นให้ไม่ต้องประมูล เพราะเป็นการที่รัฐบาลไทยขายตรงนี่
อืม
ขายให้ต่างชาตินี่ไม่ต้องประมูลนะฮะ ก็เลยมักจะมีเหตุจูงใจหากรัฐมนตรีพาณิชย์รายใดไม่ตรงไปตรงมา ก็พยายามหาวิธีแอบอ้างว่ามีการขายข้าวแบบ G2G ให้กับรัฐบาลต่างชาติแต่ที่จริงเป็นการขายให้แก่คนไทยพูดง่ายๆก็คือหาวิธีที่จะขายข้าวให้แก่พรรคพวกเพื่อนฝูงในราคาต่ำโดยหลีกเลี่ยงการเปิดประมูลเพื่อให้คนซื้อได้กำไรพิเศษอิ่มหมีพีมันกันไปทั่วหน้าในอดีตที่ผ่านมาการขายข้าวแบบ G2G ผู้แทนรัฐบาลไทยจะเดินทางไปต่างประเทศเพื่อเจรจาและเมื่อตกลงกันได้หน่วยงานของรัฐบาลจึงจะส่งข้าวลงเรือและรัฐบาลต่างชาติก็จะโอนเงินมาชำระการชำระเงินแต่ละครั้งจึงเป็นจำนวนหลายร้อยล้านบาทนี่นะฮะ ในครั้งนี้การขายข้าวที่อ้างว่าเป็นแบบ G2G นั้นดูเหมือนว่ามีคนที่อ้างว่าเป็นตัวแทนของรัฐบาลต่างชาติมารอซื้ออยู่ ข้างหน้าโกดังเขานั่งรออยู่ในประเทศไทยนี่เองจึงได้มีการจ่ายเงินเพียงครั้งละ 80,000 บาทเกิดขึ้นหากเรื่องเป็นเช่นนี้นับว่าการขายข้าวที่อ้างว่าเป็นแบบ G2G ครั้งนี้มีการพลิกแพลงให้พิสดารไปมากกว่าเดิมอย่างไม่แยบยลอะไรเลย หากเรื่องเป็นเช่นนี้ทำไปทำมาก็คือการทำให้รูปแบบดูเสมือนเป็นการขายข้าวแบบ G2G แต่โดยเนื้อหาข้อเท็จจริงเป็นการขายในประเทศเท่านั้นแต่เลี่ยงไม่มีการประมูลการกระทำเช่นนี้หากเป็นจริงก็คือการทำให้ประเทศเสียหายเข้าข่ายทุจริต นี่ฮะ ขายข้าวให้ต่างประเทศเนี่ย
G2G
G2G ก็คือไม่ต้องมีการประมูลแต่ก็อ้างว่าขายให้ต่างประเทศแต่แท้ที่จริงแล้วขายให้คนไทยพวกพ้องกันเอง
อยู่หน้าโกดัง
อยู่หน้าโกดัง
G2G หน้าโกดัง
G2G หน้าโกดัง แล้วก็หลีกเลี่ยงการประมูลนะฮะมันถึงมีการตีเช็คให้แบบจิ๊บจ้อยมากนะฮะ 80,000 อย่างเงี้ย
อันนี้ท่านธีรชัยว่าเองเลยนะฮะ
โอ้โห ใช่ฮะอดีตรัฐมนตรีคลังนะฮะ
นี่ฮะ แล้ววันนี้คุณหมอวรงค์ เดชกิจวิกรมนะครับสสพิษณุโลกพรรคประชาธิปัตย์พร้อมกับคุณบุญยอดสุขถิ่นไทยสสบัญชีรายชื่อของพรรคก็ไปที่ทำเนียบจะไปสาธิตการซุกข้าวเน่าหรือว่าข้าวหยอดข้าวลงหลุมนะฮะให้กับทีมงานโฆษกรัฐบาลได้ชมนะครับแต่ก็ไปแล้วก็ไม่มีใครอยู่ฮะไม่เจอนี่ฮะ ก็มีการนัดหมายผ่านทางเจ้าหน้าที่ว่าจะมาพบกับทีมโฆษกอีกวันพุธนี้วันที่17นะครับเวลา 10 โมง คือที่มาเนี่ยเพราะว่าทางด้านทีมโฆษกนะครับ ก็ เคยบอกเอาไว้นะครับว่ามันทำไม่ได้นะฮะจะมาซุกข้าวเน่าแบบนี้เนี่ยนะฮะซึ่งคุณหมอวรงค์ก็เลยจะมาทำให้ดู
อ๋อ
ว่ามันทำได้
ครับ
นะฮะและพอไม่อยู่พบคุณหมอวรงค์ก็เลยให้สัมภาษณ์เรื่องการขายข้าว G2G นี่แหละ ว่าในอดีตเนี่ยนะฮะสมัยรัฐบาลคุณทักษิณพี่ชายคุณปูนี่แหละฮะ
ว่าวันพุธ เราจะมาอีก เช้าเชิญท่าน
ก็มีการเปิดเผยเวลา G2G
ถ้าเป็น
นะเปิดเผยเลยนะฮะ
อืม ครับ
แม้แต่ประเทศผู้ซื้อขายข้าวประเทศต่างๆอย่างเช่นอินโดนีเซียซื้อข้าวจากเวียดนามก็มีการแถลงแต่ของรัฐบาลไทยในรอบนี้ ไม่มีการเปิดเผยเลยนะฮะและให้จับตาดูรัฐบาลหลังประกาศว่าจะระบายข้าวเดือนละ 500,000 ถึง 1 ล้านตันถามว่าจะมีพ่อค้าคนไหนมาซื้อเพราะรู้อยู่แล้วว่าเดือนนี้ไม่ต้องแข่งราคานะครับนี่ฮะคือ รัฐบาลชุดนี้เนี่ยมี
คือเหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องบอกว่ามันบอกไม่ได้ขายข้าวให้กับประเทศไหน G2G เนี่ยมันเป็นความลับของทางราชการคุณหมอวรงค์บอกสมัยคุณทักษิณเขาพูดเลย
คือ ปัญหาเรื่องข้าวเน่าหรือข้าวเสื่อมคุณภาพที่ซุกในรัฐบาลเราทุกหน้าที่เป็นหลักฐาน ที่จะมาสาธิตให้กับทาง
เขาบอกเลย
อืม
รัฐบาล
ประเทศอินโดเขา
อืม
งั้นวันนี้รัฐบาลโดยท่านนายกเองก็
ขายข้าวเวียดนามประเทศอินโดเขาก็พูดขายข้าวเวียดนาม
ต้องยอม
บอกเลย
ไม่เห็นจะเป็นความลับความเล็บอะไรเลย นี่ฮะ จนบัดนี้เนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะฮะรู้แต่โฆษกกระทรวงพาณิชย์ใช่ไหมบอกว่าขายข้าว
ใช่
G2G มีเช็ค 80,000 เป็นไปได้
เป็นไปได้
แต่ว่าคุณชวนนท์ก็ท้าว่าบอกมาซิว่าไอเนี่ยมันเช็ค 80,000 เนี่ยมันของประเทศไหน ก็เงียบ โบเบ๋
ระดับประเทศตีเช็ค 80,000 บาท <laughs> มันจิ๊บจ้อยมากนะ
อีกหน่อยคงซื้อ G2G แบบข้าวถุงอ่ะ2 ถุง
สองถุง
10 กิโล พักกันอีกครู่ครับเดี๋ยวกลับมาครับ
เข้าเส้นชัยได้ทุกระยะกับเงินฝากประจำฟรีสไตล์ด้วย 4 ระยะการฝากเงิน ทั้ง 4 เดือน ดอกสูงสุด 2.85%ต่อปี 8 เดือน ดอกสูงสุด 3%ต่อปี 11 เดือน ดอกสูงสุด 3.1%ต่อปี และ 15 เดือน ดอกสูงสุด 3.3%ต่อปี ไม่ว่าสไตล์ไหนก็รับดอกสูงได้ทุกเดือน สอบถามเพิ่มเติม ธนาคารธนชาตโทร 1770